สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงข่าวดีของแต่ละลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 ค่ะ แน่นอนว่าดวงชะตาของคนเรานั้นมีทั้งด้านดีและด้านบวกเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชะตาชีวิตเรานะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกว่าในเดือนสิงหาคมปี 2567 อะไรที่เป็นข่าวดี อะไรที่เป็นอิทธิพลด้านบวกของดวงดาว ที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะจากการโคจรยกย้ายของดวงดาว ถือว่าคุณได้รับอิทธิพลด้านบวกด้านดีจากดาวหลายดวงนะคะ ซึ่งตลอดทั้งเดือนสิงหาคมปี 2567 นี้ ก็ได้มีการโคจรยกย้ายการเปลี่ยนแปลงของดาวเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง ในแต่ละครั้งมีทั้งอิทธิพลด้านลบและมีทั้งอิทธิพลด้านบวกเกิดขึ้นแก่ดวงชะตา แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ดวงชะตาของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้มแข็ง อิทธิพลของดาวพระศุกร์และดาวพระเกตที่โคจรสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์และโคจรสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั้น ล้วนแต่จะชักนำนำพาเรื่องราวดีๆให้เข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ สำหรับเรื่องแรกสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้รับถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นความโชคดีของดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้นั่นก็คือโชคฟลุกฟลุกค่ะชาวลัคนาราศีมังกรเนื่องจากดวงชะตาของคุณมีความฟื้นตัวมากขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาทำให้บางคนนะคะได้โชคแบบไม่ได้ตั้งตัวได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมาแบบฟลุกๆได้เงินมาแบบที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แต่ก็กลับได้มาบางคนได้มากได้น้อยย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคระยะนี้สิ่งที่อยู่รอบข้างรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านเลขห้องเลขประจำตัวเลขอายุหรือเลขของวันสำคัญต่างๆล้วนแล้วแต่จะสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้และสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ชื่นชอบการทำบุญชื่นชอบการปฏิบัติธรรมการฝึกจิตฝึกสมาธิคุณสามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญหรือตัวเลขที่มองว่าเป็นลางสังหรณ์เป็นความฝันเลขจากเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถเอามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ ในระยะนี้นะคะสมัยมองว่าตัวเลขที่อยู่รอบข้างรอบตัวมักจะคอยเอื้อประโยชน์ดีๆแก่ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าไม่ใช่ในแนวของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ และชาวลัคนาราศีมังกรคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากการขายที่ขายทางขายหลักทรัพย์ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านได้ติดประกาศว่าต้องการจะขายที่แปลงนั้นแปลงนี้ตึกทำเลตรงนั้นตรงนี้แต่ยังไม่มีโอกาสหรือยังไม่มีวี่แววที่จะขายได้ในจังหวะเดือนสิงหาคมนี้นะคะมันจะมีสัญญาณดีๆเข้ามามีคนสนใจในที่ในทำเลของคุณหรือมีคนมาติดต่อขอเช่ามีคนมาขอซื้อมีคนมาวางมัดจำสัญญาณดีๆจะมีเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความโชคดีในแง่มุมของการขายหลักทรัพย์ ประการต่อมาสิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีสิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นก็คือ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะหากว่ามันมีความหนักอกหนักใจต่อตัวคุณในเดือนสิงหาคมนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายลงไปค่ะคุณจะสามารถจัดการและรับมือกับอุปสรรคปัญหาที่คุณได้เจอมันจะมีทางออกและทุกๆปัญหามันจะค่อยๆเบาบางและทุเลาลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ หากชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์เจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินการทองเงินเก่าเงินค้างคาที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้รับกลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้รับในจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์มีเกณฑ์ที่จะเกิดความกระจ่างมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ที่เคยติดหนี้ค้างชำระคุณมานานก็จะเริ่มมีสัญญาณดีๆเข้ามาหรือเงินจากการทำธุรกิจเงินจากการค้าขายต่างๆที่ยังพัวพันกันอยู่มันก็จะมีจุดจบในที่สุดค่ะ หากชาวลัคนาราศีมังกรมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการทำงานเจอกับงานยากหรืองานที่มีความสลับซับซ้อนมักจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยช่วยแก้ไข และถ้าหากชาวลัคนาราศีมังกรมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงานเคยทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันก็จะเริ่มมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะค่อยๆลงตัวลงรอยคุณจะรู้เจตนาของคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยหรือคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยจะเข้าใจเจตนาของคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าชาวลัคนาราศีมังกรมีความคลุมเครือมีความไม่ราบรื่นมีความระแวงต่อความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้จะค่อยๆลดน้อยและเบาบางลงค่ะ คนรักและคู่รักของคุณค่อนข้างที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และค่อนข้างที่จะจริงใจต่อคุณมากขึ้นค่ะจากเดิมที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความระแวงไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันในระยะเดือนสิงหาคมนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านที่มีคู่สบายอกสบายใจมากขึ้นรวมไปถึงท่านที่ยังโสดอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจด้วยค่ะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในด้านการงาน การเงิน และการดำเนินชีวิตประจำวัน ชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร คุณมักจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอยู่เสมอ อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักคู่รัก จากคนในครอบครัว จากญาติพี่น้อง หรือจากเพื่อนฝูง อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะมีความแคล้วคลาดค่ะ สิ่งต่างๆจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึง บางปัญหาที่คุณได้ประสบพบเจอคุณมองว่ามันเป็นปัญหาที่ยาก และมันไม่มีทางจะเยียวยารักษาได้ แต่สุดท้ายมันจะมีเหตุการณ์หรือมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตาม เข้ามาทำให้ปัญหาเหล่านั้นมันเบาบางมันทุเลาลง และมีเกณฑ์คลี่คลายได้ในที่สุดค่ะ หากชาวลัคนาราศีมังกรต้องติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าคุณต้องติดต่อกับผู้คนหรือหน่วยงานอื่นๆ มีธุรกรรม หรืออาจจะต้องเดินเอกสารวิ่งเต้นเอกสาร ชาวลัคนาราศีมังกรก็มักจะมีคนเมตตาเอ็นดู มีคนเข้ามาคอยช่วยประสานงานให้ ทำให้เกิดความราบรื่น ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ทำการค้าการขายจากที่มีสภาวะของความซบเซา ก็จะเริ่มมีออเดอร์ หรือมีลูกค้ารายเก่าๆ เข้ามาอุดหนุนเข้ามา support คุณค่ะ ส่วนใครที่ทำงานประจำ มักจะมีเพื่อนร่วมงานที่คอยแนะนำ โดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ โดยมากคุณจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพังค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คอยส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงาน การเงิน และการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวคุณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบอกกันสักหน่อยค่ะว่า อุปสรรคปัญหามันก็ยังคงมีอยู่ ชีวิตคนเราไม่มีหรอกค่ะที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เมื่อมีเรื่องดีแล้วก็ย่อมมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดังนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกร คิดดี ทำดี พูดดี และไม่เบียดเบียนคนรอบข้างค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเอื้อประโยชน์และเปิดช่องทางดีๆให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอน คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ